กลับมาชมยก2ครับศึกแห่งศตวรรษครับคู่หยุดโลกฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์ครับกับแมนนี่ปาเกียวยกแรกนั้นถือว่าเกมนั้นก็ใกล้เคียงกันนะครับ
089 222
ต้นยกเมย์เวทเธอร์ได้แต่ว่าปลายยกปาเกียวก็รุกไล่เข้าไปครับนี่ครับการตัดเวทีให้แคบลงครับนี่คือแผนการชกที่วางเอาไว้ทั้งสองฝ่ายครับ
222 4004
โอ้ย
แต่ว่าโดนขวาจิ้มออกมาครับโอ้เร็วมากครับฟลอยด์
โอ้โห นี่โชว์ความเร็วนะครับสเต็ปความเร็วเลยนะครับ
เล็กกุญแจมือนี่เลย
จิ้มขวาแล้วโดด2ทีครับ
ใครท้าชกอ่ะ
โอ้โหนี่ครับแต่ปาเกียวนี่เบียดเข้ามาแต่สังเกตนะครับพอปาเกียวถึงตัวนี่ฟลอยด์เกี่ยวนะครับ
แล้วจังหวะเข้าวงในเนี่ย มีต่อยขวาชายโครงอีกนะครับ
ครับ
ตอดไปเรื่อยครับ เมื่อโดนซ้ำๆบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาเป็นแทคติกของเขาอยู่แล้วนะครับจังหวะเข้าวงในมันต้องมีลูกแผนครับ ขวาวืด
ฟลอยด์ถอยมาครับปาเกียวยกเร็วขึ้น ดูครับแหม่จิ้มสกัดไว้ก่อนนะครับยับซ้าย ปาเกียวพยายามโยก พอโยกมากนี่โดนขวาเลยครับ
รอจังหวะที่ปาเกียวนั้นโยกเข้าหานะครับ เมย์เวทเธอร์นั้นจิ้มขวาก่อน
โอ้โหแล้วพอถึงวงในปุ๊บนี่รัด
ของผม
ล็อกเลยครับ
เลยนะครับ
090
ไม่ให้เปิดโอกาสให้ปาเกียวได้ต่อยแล้วครับ
961 2991
แล้วก็มีลูกขวาครับต่อชายโครงต่อลำตัวด้วยเอาแล้วครับ
แต่ตอนนี้
อ้าว
เข้ามุมนี้ครับ
แบตหมดหมดละ
ดูปาเกียวครับต่อยซ้ายลำตัว แม่รับแล้วตอดครับดูครับขวา
แม่ อ้าวนะครับรัดอีกแล้ว รัดแน่นเลยนะครับรัดล่างด้วย มาเข้าถึงตัวก็มีเฮนะครับปาเกียว นี่ครับแย่ไว้
ได้ยินกองเชียร์แล้วนะครับ มานี่แม่นี่ครับ
นะครับ มาสายแย่นี่โอ้โหขวาเร็วมากครับ จิ้มซ้ายแล้วครับมาฟลอยตอนนี้ปล่อยการ์ดตกเลยนะครับ กดอีกครับมาขอโทษขอโพยกันครับมาฟลอย ปาเกียวขยับเร็วขึ้นนะครับฟลอยจ้องอยู่แล้ว โอ้โหซ้ายวืด
แล้วโดนขวาสวน
ตีใหญ่ไปเลยตีใหญ่
โอ้โห โดนอีกครับ
089
089
โอ้โหปาเกียวไปเชือกไปครับเมื่อสักครู่
222
222
ความเร็วของฟลอยนะครับดูครับ
4004
4004
ใช้การ footwork นะครับ
เบอร์ไลน์นะ อันนี้เบอร์ไลน์นะ
พอหลัง
เออ
แตะเชือกปั๊บเด้งออกทันที
ไม่มีสัญญาณเลย
ไม่อยู่ข้างเชือกครับ
นี่ยังมีอยู่เลยเนี่ย
ออกมาอยู่กลางเวที
ต่อยสบายครับฟลอย
ปลายยก ไม่เสี่ยงด้วยครับแหมแล้วดักทุกสักรัดแล้วครับ
พอโดนปั้วรัดปุ๊บไอ้
ใครเห็นเป็นต้องชีสกับ CP เบอร์เกอร์ไก่ชีส ชีสแผ่นใหญ่ ไก่เต็มชิ้น ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ ทองใหญ่ระงับพิษ วันนี้น้องต้ามาด้วย คุณฟิลมาด้วย คุณจ่ารอดมาด้วย รู้สึกมีความสุขทางเพศมากเลยครับ ขอพระเจ้าอวยพร
ระวังจะฟินนะ